สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาเกาะติดมาติดตามไม้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นไม้อะไรนั้นตามโศภิตาไปชมกันค่ะ ไม้ที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักก็คือนี่เลยค่ะ เขาก็คือ กวักมรกตด่างนะคะท่านผู้ชม กวักมรกตด่างเป็นไม้ที่มีลักษณะมีหัวอยู่ใต้ดินมีรากคล้ายกระชายค่ะเขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะสำหรับกวักมรกตนะคะ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วกวักมรกตยังเป็นไม้มงคลอีกนะคะท่านผู้ชม กวักมรกต มีด้วยกันหลายสายพันธุ์เลยนะคะแต่วันนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับกวักมรกตด้วยกันทั้งหมด3สายพันธุ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะที่โศภิตาพาท่านผู้ชมมารู้จักกับกวักมรกตเพื่อว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อและก็สามารถรู้ได้ว่าต้นที่เราเห็นอยู่น้องเป็นกวักมรกตตัวไหนนะคะ สำหรับวันนี้โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จัก กวักมรกตด้วยกัน3ชนิดนะคะก็จะมีน้องกวักมรกตด่างเหลือง น้องกวักมรกตยอดทองด่าง แล้วก็น้องกวักมรกตด่างขาวก้านเขียวนะคะท่านผู้ชม สำหรับต้นแรกค่ะต้นแรกที่เราจะรู้ ก็คือน้องต้นนี้เลยนะคะต้นนี้น้องเป็นกวักมรกตด่างเหลืองค่ะสำหรับกวักมรกตด่างเหลืองนะคะต้นนี้น้องมีความด่างสวยมากค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าใบ หลังใบของเขานะคะจะมีลักษณะการด่างที่เป็นสีเขียวและก็มีเม็ดสีเหลืองๆกระจายอยู่แบบนี้นะคะ บางต้นบางใบอาจจะมีลักษณะการด่างที่น้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่ที่เชื้อด่างที่มีในลำต้นของเขานะคะบางต้นอาจจะมีเชื้อด่างที่เป็น เหลืองเยอะก็จะทำให้ใบของน้องออกมาเป็นสีเผือกหรือว่าสีเหลืองแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ส่วนหน่อของกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ สำหรับหน่อต้นนี้ค่ะ น้องมีความสวยงามมากเลยนะคะ มีความสมบูรณ์มาก ผ้าอ้อมหรือว่าที่หุ้มใบของเขาตรงนี้เราจะเรียกกันว่าผ้าอ้อมนะคะ เขาก็จะมีสีเป็นสีชมพู แล้วก็มีลายเขียวๆกระจายอยู่แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกให้เรารู้เลยว่าน้องจะมีความด่างสวยนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้องออกสีชมพูมากๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีหน่อใบที่ขึ้นมาใหม่จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองแบบนี้ น้องก็จะมีความสวยเหมือนกันนะคะ แต่น้องจะเป็นไม้เผือกนะคะท่านผู้ชม ไม้เผือกก็คือน้องจะมีเชื้อด่างเยอะ และก็จะทำให้ใบของน้องเป็นสีเหลือง แบบนี้นะคะ เป็นเผือกแบบนี้เลย ไม้เผือกหรือว่าใบเผือกนะคะ บางท่านอาจจะชอบนะคะ แต่จริงๆแล้วใบเผือกของเขานะคะ ก็สามารถอยู่กับกิ่งก้านของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าว่าน้องเผือกมากๆ น้องก็จะละลายไปนะคะ ความสวยของเขาก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งพันธุ์หรือว่าใบของเขา เดี๋ยวโศภิตาจะมา แนะนำอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราไปรู้จักกับกวักมรกตชนิดที่2กันนะคะ ชนิดที่2ที่โศภิตาจะพาไปรู้จักก็คือน้องต้นนี้เลยค่ะ สำหรับน้องต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นกวักมรกตอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ แต่เขาจะต่างจากด่างเหลืองก็ตรงที่เม็ดสีที่มี เขาจะเป็นนางกวัก มรกตด่างขาวนะคะ เป็นกวักมรกตด่างขาวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะเม็ดสีของเขาจะเป็นสีขาวกระจายอยู่ กับใบเนื้อใบที่เป็นสีเขียวของเขานะคะ ส่วนลำต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มเช่นเดียวกันนะคะ เขาจะไม่ออกสีชมพูหรือว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ หลังใบของเขานะคะ ก็จะมองเห็นเม็ดสีขาวๆกระจายอยู่แบบนี้ ปะปนอยู่กับสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สำหรับกวักมรกตนะคะสำหรับกวักมรกตด่างขาวก้านเขียว ยังมีจำนวนน้อยอยู่ในท้องตลาดนะคะ เวลาเราเลือกซื้อ เราก็ต้องดูที่ลำต้นของเขานะคะสำหรับกวักมรกตด่างเขียว รวมทั้ง ขออภัยนะคะสำหรับกวักมรกตด่างขาวก้านเขียวนะคะ ให้เราสังเกตดูค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และต้นที่3นะคะ กวักมรกตที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาชมก็คือน้องต้นนี้เลยค่ะสำหรับน้องต้นนี้นะคะ เขาเป็นกวักมรกตยอดทองด่างนะคะ ยอดทองด่าง ลักษณะใบของเขาจะไม่เหมือนกับด่างเหลืองนะคะ ระยะแรกที่ใบเป็นใบอ่อนค่ะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง ทั้งก้านเลยนะคะ พออายุได้เขาก็จะเริ่ม จากสีเหลืองก็จะมีสีเขียวกระจายเข้ามาในเนื้อใบแบบนี้ค่ะ สักระยะใบเขาก็จะออกเป็นสีมิ้นท์แบบนี้นะคะ นี่ก็คือลักษณะของ กวักมรกต ยอดทองด่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับกวักมรกตยอดทองด่างนะคะ หน่อของเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูหวานแบบนี้เลยนะคะ ชมพูหวานแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าน้องแทงใบออกมาน้องก็จะเป็นสีเหลืองทองมีความสวยงามมากเลยนะคะสำหรับยอดทองนะคะ และนี่ก็เป็นชื่อสำหรับเฉพาะสายพันธุ์ของแต่ละสายพันธุ์ ก็ให้ท่านผู้ชมไปลองดูลองเลือกซื้อมาปลูกมาประดับกันนะคะสำหรับกวักมรกต ตอนนี้เรารู้จักกับวิธีการดูใบ และสายพันธุ์ของกวักมรกตกันแล้วนะคะ สำหรับกวักมรกตค่ะ เป็นไม้ที่ขยายได้หลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการชำใบ การผ่าหัวหรือว่าผ่าก้านกาบก้านแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าผ่ากอนะคะท่านผู้ชม หรือว่าจะชำส่วนของ ลำต้นชำส่วนของใบได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นวิธีการขยายที่หลากหลายมากเลยสำหรับกวักมรกตนะคะท่านผู้ชม กวักมรกตเป็นไม้ที่มีลักษณะอวบน้ำนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นวัสดุปลูกกวักมรกตจึงต้องมีความโปร่งมากเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับวัสดุปลูกที่โศภิตาใช้นะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ และก็ใบก้ามปูนะคะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หาก บ้านไหนหรือว่าท่านไหนที่มีถ่านที่เราใช้หุงต้มนะคะก็สามารถนำมาทุบ คลุกเคล้ากันได้นะคะนำมาเป็นวัสดุปลูกให้กับน้องกวักมรกตได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับแสงแดดนะคะกวักมรกตเนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ด่างนะคะเขาจึงจำเป็นที่จะต้องอยู่ในแสงแดดที่พอเหมาะนะคะถ้าน้องอยู่ในแสงที่มากเกินไปก็จะทำให้ใบไหม้ได้นะคะแต่ว่าถ้าหากเขาอยู่ในที่ร่มเกินไปก็จะทำให้สีที่เกิดขึ้นบนเม็ดใบมีสีที่อ่อนลงได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาพื้นที่ให้กับกวักมรกต ในส่วนของโศภิตาเองก็จะนำเขามาไว้ใต้สแลนนะคะเป็นที่โล่งนะคะแต่มีหลังคาเป็นสแลน 70% นะคะท่านผู้ชม กวักมรกต เป็นไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นไม้ด่างเราก็จะไปคาดหวังกับลวดลายและสีที่มีบนใบของเขามากไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเลือก ใบ สำหรับชำหรือว่า นำไปปลูกไปขยายก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้กวักมรกตที่มีความสวยงามนะคะท่านผู้ชม สำหรับการขยายพันธุ์ด้วยใบนะคะท่านผู้ชมโศภิตาขอแนะนำท่านผู้ชมว่าให้ใช้ใบที่มีลักษณะ มีความด่างไม่ต้องมากนะคะท่านผู้ชมแต่ขอให้มีความด่างนะคะ อย่างเช่นใบนี้นะคะท่านผู้ชมใบนี้ค่ะ ใบนี้น้องมีความด่างแล้วก็มีเม็ดสีด่างรวมทั้งเม็ดสีเขียวกระจายอยู่ทั่วใบนะคะแบบนี้ลูกออกมาจะได้ลูกที่ด่างสวยค่ะแต่ถ้าว่า ท่านผู้ชมเลือกเอาใบที่มีสีเหลืองแบบนี้ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะไปชำค่ะเปอร์เซ็นต์รอดก็จะยากนะคะรวมทั้งการให้หน่อถ้าน้องรอดแล้วน้องก็จะให้หน่อออกมาในลักษณะที่เผือกเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ขอแนะนำว่าให้เลือกเอาใบที่มีลักษณะการด่างประมาณนี้นะคะสำหรับการเลือกใบกวักมรกตนะคะท่านผู้ชม และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะเป็นวิธีการชำกวักมรกตด้วย วัสดุชำที่ใช้ทรายและขุยมะพร้าวนะคะท่านผู้ชมโศภิตาก็จะทำง่ายๆเลยนะคะนำทราย ส่วนหนึ่งแล้วก็ขุยมะพร้าวอีกส่วนหนึ่งนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเด็ด ใบกวักมรกตนะคะท่านผู้ชมโศภิตาจะให้ดูนะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะใช้ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาปักเขาไว้นะคะท่านผู้ชมปักลงไปเลย ปักไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ1เดือนนะคะเขาก็จะให้รากเราได้เลยนะคะสำหรับการขยายพันธุ์แบบนี้ แต่ถ้าเรามีไม่เยอะเราก็จะใช้เป็น กระถางพลาสติกได้นะคะ ใส่แล้วก็ปักไว้ในกระถางก็ได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ ชำใบกวักมรกต ที่ใช้วัสดุชำ จากทรายและก็ขุยมะพร้าวนะคะท่านผู้ชม นอกจากวิธีการชำใบด้วยทรายและขุยมะพร้าวแล้วโศภิตาก็ยังชำใบด้วยน้ำเปล่าด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับการชำใบด้วยน้ำเปล่าทำไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะโศภิตาก็จะใช้เป็น ฟองน้ำนะคะ กรีดเพื่อให้เป็นร่องแบบนี้ค่ะสำหรับเราปักใบเขาลงไป และน้ำที่ใช้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใช้ในปริมาณที่พอท่วมใบ ในกึ่งใบนะคะ และนี่ก็ ใบนี้นะคะโศภิตาก็ทำการ ชำด้วยน้ำเปล่านะคะ ประมาณจะได้เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้รากก็มาแล้วนะคะ สามารถถ้ารากประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็สามารถนำเขาไปปลูกในวัสดุปลูกได้เลยนะคะ ถ้ารากประมาณนี้นะคะ ก็จะมีบางใบนะคะที่โศภิตาทำการนำเขาไปปลูกบ้างแล้ว เดี๋ยวโศภิตาจะให้ดูนะคะ ใบนี้โศภิตาก็จะปิดไว้แบบนี้นะคะ ใบนี้โศภิตาชำเมื่อวันที่ 23 กุมภานะคะ ก็ได้รากเขามาแล้วนะคะสำหรับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการชำใบด้วยน้ำนะคะท่านผู้ชม และนี่ก็เป็น ใบที่โศภิตาชำด้วยน้ำเช่นเดียวกันนะคะ และตอนนี้โศภิตาก็ได้นำเขามาใส่วัสดุปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย นี่โศภิตาก็ชำด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ วิธีการทำ ชำกวักมรกตนะคะ ไม่ยากค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ทำง่ายทั้งสองวิธีนะคะสำหรับวิธีการชำด้วยขุยมะพร้าวและดินทรายนะคะ โศภิตาก็จะใช้อัตราส่วน 50-50 นะคะนำใบมาตัดตัดตัดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปักลงไปรดราดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็นำน้องไปตั้งไว้ในที่ร่มเลยนะคะ ที่ร่มตรงไหนก็ได้ปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วไม่ต้องคอยรดน้ำเขาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่าได้นะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราชำด้วยใบแล้วนะคะ หากเขามีราก เราก็สามารถนำเขามาเปลี่ยนวัสดุปลูก เราก็จะได้หน่อของเขานะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใบนี้ค่ะ น้องก็มีความด่างไม่เยอะนะคะ ก็มีความด่างประมาณนี้นะคะ หน่อที่เราได้นะคะ นี่ค่ะ หน่อนี้นะคะ น้องก็ยังมีความด่างนะคะ ไม้ด่าง บางใบก็จะไม่ด่าง แต่บางใบก็จะด่างแบบนี้ แล้วเราก็เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ รอลุ้นหน่อต่อไปว่าน้องจะให้ความด่างความสวยกับเรามากแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ บางใบอาจจะไม่ด่างนะคะ แต่เขามีเชื้อด่างค่ะ เขาก็ยังมีด่างให้เราเห็นด่างสวยๆ หน่อนี้ไม่ด่างนะคะ แต่หน่อนี้ด่างนะคะสำหรับการชำด้วยใบค่ะ ส่วนน้องต้นนี้นะคะ น้องต้นนี้โศภิตาก็ชำด้วยใบเช่นกัน แต่ใบแม่ของเขาทิ้งใบไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่หัว แต่น้องก็ยัง ให้หน่อออกมาสวยงาม แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการชำด้วยใบเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม เรามาชมอีกหนึ่งใบนะคะ และนี่ใบนี้ค่ะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็ตัดออกมาจากต้นเดียวกันเลย ใบนี้น้องไม่ค่อยด่างนะคะ แต่หน่อน้องออกมาเผือกแบบนี้นี่แหละค่ะ ก็คือไม้ด่างนะคะ บางใบเราก็จะได้ใบด่างที่สวยๆ บางใบก็จะให้หน่อเราเผือกแบบนี้นะคะสำหรับใบเผือกแบบนี้นะคะ เขาจะอยู่กับ หัวแม่ของเขาไม่นานนะคะ พอเขาโตมาอีกหน่อยนึงเขาก็จะทิ้งใบนะคะ อาจจะไม่แต่แรกๆเขาสวยมากเลยนะคะสำหรับกวักมรกตค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีสีแบบนี้สวยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับกวักมรกต3ชนิดนะคะ รวมทั้งวิธีการชำใบ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ และวิธีการเลือกใบที่เราจะนำไปชำนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนกำลังมองหากวักมรกตเพื่อที่จะได้ไปปลูกประดับบ้าน ก็ลองมองหาดูนะคะ ตามท้องตลาดมีขายค่ะ ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่ที่ความสวยของเขานะคะ ท่านผู้ชม ไม้บางชนิด พ่อค้าแม่ค้าทั่วไปก็ไม่ได้ศึกษาบางท่านอาจจะบอกชื่อชนิดสายพันธุ์ผิด เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้โศภิตาก็พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเลือกดูว่ากวักมรกตต้นไหนมีลักษณะเป็นแบบไหนกันแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามกวักอีกนะคะ เพราะว่ากวักมรกตยังมีอีกหลายสายพันธุ์ที่โศภิตาอยากพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ